โดนบีบแตรยาว นี่ก็ลั่นปืนใส่สรัวเลยฮะ คันเก๋งคันดำซ้ายมือเนี่ยพยายามจะแทรกเข้าช่องมานี่นะ มันมีสิบล้ออยู่ข้างหน้า เรื่องนี้มันจะไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลย ถ้าใจเย็น
ที่เขาไปยิงคนอื่นมันถูกแล้ว จังหวะที่เรามีกฎหมายมารองรับว่าคนนั้นถูกตามกฎหมายคนนี้ผิดตามกฎหมายเพื่อมีบทลงโทษในสังคมเฉยๆแต่ความเป็นจริงเขาถูกต้องแล้วที่เขาทำแบบนั้นนิกกี้พูดลึกเกินไปถ้าใครฟังแล้วแบบไม่เข้าใจลงมาใต้น้ำกับนิกกี้หน่อยเขาโตมาในแบบ
วัฒนธรรม จัดการอารมณ์ไม่เป็น
สภาพแบบ จัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะพ่อแม่เหมือนคล้ายๆว่าแบบตีทุกวันหรือว่าต่อว่าเขาจนเขาแพ้ทุกวันพอแพ้ทุกวันพอโตมาจังหวะที่เขาโดนแย่งที่จอดหรือว่าโดนเย้ยด้วยนิ้วกลางอย่างเงี้ยจังหวะนั้นเขารู้สึกสมองแบบมันแพ้มากๆอ่ะจังหวะนั้นเขารับไม่ได้มันเหมือนมีแผลที่เรียกว่าแผลนี้ชื่อว่าฉันไม่ได้รับการยอมรับเมื่อไหร่ที่เขาไปเจอสภาพแวดล้อมที่เป็น
ไม่รู้ตัว
ชื่อเดียวกันกับแผลเขาเลยพอดีเป๊ะ
มีปืนพอดี
มีปืนพอดีปุ๊บ ไปไหม ตายไหมมาสำเนียกตอนหลังว่ากูเอ้ยทำไงดีวะหนีดิสุดท้ายก็โดนคดีอยู่ดีแล้วก็ไปนั่งเศร้าใจอยู่ในคุกถ้าไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้ อย่าเลี้ยงลูกด้วยอารมณ์แม่ต้องจัดการตัวเองก่อน จังหวะนี้คุณต้องเข้าใจสมองเด็กก่อนอายุเท่าไหร่สองขวบจุดห้า
อืม
สองจุดห้าคุณคิดว่าเขาจะคิดได้แบบเหตุและผลแบบที่คุณใส่เลยเหรอเป็นไปไม่ได้ลูกนะไม่ใช่กวางเรนเดียร์ที่จะลุกแล้ววิ่งได้เลยอ่ะวิ่งหนีเสือได้เลยกับแม่อ่ะมันทำไม่ได้ ถ้าไฟไหม้มาไอเด็กน้อยก็นอนอยู่นั่นนะถูกไหม
แหม
ถูกไหมแต่ถ้าเป็นกวางไฟไหม้ปุ๊บอีกวางเด็กเป็นไง
วิ่งแบบกระเทกกระเทก
วิ่งไหมล่ะ วิ่งไงแต่ลูกเราไม่ใช่กวางเรนเดียร์นะเว้ยที่จะลุกได้เลยกล้ามเนื้อยังใช้ไม่ได้เลยอ่ะขาแขนยังใช้ไม่ได้เลยแล้วกล้ามเนื้อสมองอ่ะพอกันสิ่งที่เราเห็นข้างนอกก็คือตรงนี้มันคือการที่สมองมันทำงานแข็งแรงแล้วตรงนี้เลยจับได้ปกติแล้วไงแต่ถ้าเมื่อไหร่สมองคุณเลือดออกในสมองเส้นเลือดในสมองตีบปุ๊บเป็นไงอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเพราะอะไรเพราะสมองเปลี่ยนไปลูกเราเป็นพฤติกรรมข้างนอกเพราะข้างในเขายังไม่พร้อมข้างนอกที่เขาใช้อารมณ์เพราะข้างในส่วนนี้ยังไม่พร้อมคุณจะรีบไปไหน ลูกคุณเป็นกวางเหรอ
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ